ด่วนเลื่อนเวลาสัมภาษณ์ของผู้ที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ในวันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายนนี้ ระวังไปผิดเวลานะครับ ท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จากที่ผมเคยทำคลิป บอกรายละเอียดของผู้ที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ในวันที่ 7 ถึง 10 มิถุนายนนะครับ โดยท่านจะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ 2 วัน โดยวันแรกท่านจะต้องมา ถ่ายรูปและก็มารายงานตัวเพื่อตรวจเอกสารและอบรมก่อนตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล แล้วก็วันที่ 2 ท่านจะต้องมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์นะครับ โดยผมแจ้งวันเวลาตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งในหน้าเพจ ticthailand นะครับ ทีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเวลาการสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่นะครับ บนหน้าเพจ ticthailand เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการ โพสต์ใหม่นะครับ เขาเพียงแต่แชร์โพสต์เก่านะครับ โดยโพสต์เก่าเขามีการแก้ไขข้อความนะครับ หลายท่านอาจจะงงๆนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมาอธิบายเพิ่มเติม เพราะว่าคลิปก่อนผมทำไว้ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้ง และคลิปนี้พอเจ้าหน้าที่แก้ไข ผมก็เลยต้องมารับผิดชอบแก้ไขด้วยนะครับ ไม่งั้น พวกท่านอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ มันมีเรื่องของเงื่อนเวลา ที่มีการเลื่อนเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้ท่านมาไม่ทันและอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งเป็นวันๆเลยนะ การสัมภาษณ์ก็อย่างที่บอกนะครับ เขาแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นผู้ที่เข้ารับการสัมภาษณ์ในวันที่ 7 และ 8 มิถุนายนนะครับ โดย ในกลุ่มแรกนี้จะประกอบไปด้วยหมายเลข 127573 จนถึงหมายเลข 127872 วันแรกวันที่ 7 มิถุนาก็มาถ่ายรูปในเวลา 8 นาฬิกาเพื่อยื่นขอวีซ่า แล้วก็เวลา 14 นาฬิกามีการรายงานตัวเพื่อตรวจเอกสารและอบรมก่อนตัดสินใจนะครับ วันแรกไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ตามโพสต์เดิมของเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ทีนี้ พอมาถึงวันที่ 2 นะครับ วันที่ 8 มิถุนายน เจ้าหน้าที่มีการแก้ไข เวลานะครับ จากที่ จะต้องมารายงานตัวเวลา 7 นาฬิกาเขาแก้มาเป็นเวลา 9.45 นาฬิกานะครับ เพื่อรายงานตัวเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์ กลุ่มแรกเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะเจ้าหน้าที่น่าจะแจ้งในวันนี้เลย ซึ่งผมทำคลิปในเวลา 3 ทุ่มกว่านะครับ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนของวันที่ 7 ก็น่าจะรู้แล้วว่า จะต้องเข้ามารายงานตัวในเวลา 9.45 นาฬิกานะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาเกิดจากกลุ่มที่ 2 และ 3 นะครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นผู้ที่เข้ารับการสัมภาษณ์ ในวันที่ 8 มิถุนายน และก็วันที่ 9 มิถุนายน ประกอบไปด้วยหมายเลข 127873 จนถึงหมายเลข 128172 ในวันที่ 8 มิถุนายน เวลาถ่ายรูปยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเวลา 8 นาฬิกา แต่ท่านสามารถมาถ่ายรูปก่อนเวลาได้นะครับ ก็คือ ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลาตี 5:30 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ท่านก็เข้ามาถ่ายรูปก่อนได้เลย ถ้าท่านถ่ายเสร็จท่านก็ไปพักนะครับ จนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งละกัน น่าจะเป็นพี่รปภ.นะครับ มาแจ้งว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เวลานะครับ ในช่วงบ่ายเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเวลาที่ชัดเจนนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเวลาที่เร็วขึ้นด้วย จากเดิมที่เจ้าหน้าที่ประกาศไว้ในเวลา 14 นาฬิกาเพื่อ รายงานตัวเพื่อตรวจเอกสารและอบรมก่อนตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล เขาเลื่อนเวลาเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงนะครับ จาก 14 เป็น 13.30 น.นะครับ ดังนั้นให้ระวังนะครับ อย่ามาเวลา 14 นาฬิกา ซึ่งท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะครับ มาให้เร็วขึ้นนะ แล้ววันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ท่านจะต้องมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์ในเวลา 9 นาฬิกานะครับ วันที่ 9 มิถุนายนคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเวลาเดิมมันนัดเวลา 7 นาฬิกาอยู่แล้ว ยังไงท่านก็ มาทันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะเสียเวลา รอเจ้าหน้าที่นานเท่านั้นเอง กลุ่มที่ 3 นะครับ จะเป็นกลุ่มของผู้ที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์วันที่ 9 และ 10 มิถุนายน ประกอบไปด้วยหมายเลข 128173 จนถึงหมายเลข 128472 แน่นอนครับเวลาถ่ายรูปของวันที่ 9 ยังเหมือนเดิมก็คือเวลา 8 นาฬิกามาถ่ายก่อนได้เหมือนเดิมครับ การถ่ายก่อนนี้ก็คือจะทำให้พวกเรานะครับ ไม่แออัดไม่ไปรอคิวกันถ่ายนานเกินไปนะครับ จะได้กระจายถ่ายภาพเนาะ แล้วเวลานะครับในช่วงตอนบ่ายนะครับ ก็เวลาเดิมเหมือนกลุ่มที่ 2 เลยก็คือเป็นเวลา 13.30 น.ท่านจะต้องมารายงานตัวเพื่อตรวจเอกสารและอบรมก่อนตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล แล้ววันที่ 10 มิถุนายนท่านจะต้องรายงานตัวเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์ในเวลา 9 นาฬิกานะครับ วันที่ 2 ผมไม่ห่วง เพราะว่าท่านได้เจอเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่คงย้ำในการเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลาอีกทีนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ย้ำนะครับว่าหากท่านไม่มาตามที่กำหนดจะถือท่าน ไม่ประสงค์ที่จะไปทำงานในรัฐอิสราเอลนะครับ ก็มีข้อพึงระวังนะครับ คือกลุ่มที่ 2 วันแรก ช่วงบ่ายท่านมาเวลา 13.30 น.นะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะครับ ช่วงบ่ายเหมือนกัน ท่านจะต้องมาเวลา 13.30 น.นะ ไม่ใช่เวลา 14 นาฬิกานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ เจ้าหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลง ผมก็ต้องรับผิดชอบทำคลิปเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับ เพราะผมเอา ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาทำเป็นคลิป ดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่แก้ไข ผมก็ต้องแก้ไขตามด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมาได้ทันเวลาตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนผ่านการสัมภาษณ์และได้ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา เดี๋ยวมีข่าวสารเกี่ยวกับงานอิสราเอลในเรื่องอะไรอีก เดี๋ยวจะทำคลิปชี้แจงแล้วก็บอกกล่าวให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ